สวัสดีค่ะ บายค่ะ
เดียนะคะเรามาจากอะไรนะรายการเธอเที่ยวไทย
ค่ะเคยเที่ยวแต่กระเทยนั่นเองนะคะ
อ่า ช่วงนี้จะเรามาอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะฮะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้คือว่าเป็นช่วงหน้าฝนพอดีตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังจะเป็นองค์พระธาตุนาดูนนั่นเองนะครับนั่นก็คือเป็นที่ตั้งของพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็คือว่าตามประวัติแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าชาวบ้านตั้งแต่สมัยปีพศ 2507 เนี่ยเราเขามีการขุดพบพระบรมสารีริกธาตุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เลยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องค์พระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมาร เนี่ยนะฮะ ได้มาตั้ง
ใช่แล้วค่ะ
อะไรนะฮะมาตั้ง
พระบรมนะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราเมื่อกี้ลิ้นพันกันนิดหน่อยค่ะ
เอ่อ มา
พระบรมสารีริกธาตุนะคะค่ะ
ใช่ครับก็คือว่า
พระบรมสารีริกธาตุค่ะ
เป็นที่ตั้งให้กับชุมชน
เดี๋ยวอ๋อใช่แล้วค่ะ
อืม
ให้ปวงชนชาวบ้านแถวนี้มากราบไหว้บูชากันนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนค่ะวันนี้มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านมานะคะเป็น ดาราสาวสวยนะคะ
ใช่เป็นเขาบอกว่าเป็นดาวของการตลาดเทคโนภาคนั่นเองนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้วค่ะเป็นดาวการตลาดเทคโนโลยีนั่นเองเธอ
อ่า อยากเจอแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมเธอมีหน้าตาที่สวยงามมากเลยนะคะเธอนี่หน้าแบบอินเดียล่ำก็สวยนะคะเสียอย่างเดียวค่ะปึกไปหน่อยปึกไปหน่อย
ใช่ฮะ ใช่
ล้อเล่นค่ะ
อันนี้ล้อเล่นนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเชิญแขกรับเชิญคนนั้นมาเลยนะคะ
เชิญน้องเบียร์นะฮะชื่อจริงเขาก็คือกมลชนกประจีแพรนั่นเองนะฮะเขาเป็นอดีตสาวงามของแผนก
สวัสดีค่ะ
marketing เทคโนภาคเลยนะฮะเทคโนภาคเลยนะฮะเทคโนภาคเลยนะฮะ อ่าขอสัมภาษณ์หน่อยน้องเบียร์รู้สึกยังไงที่มาร่วมกิจกรรม ปิกนิกสำหรับเธอเที่ยวไทยของเราวันนี้
ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะคะคือว่าชอบเที่ยวแบบทำบุญแบบสถานที่เป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ
เออ ใจบุญนะฮะเป็นผู้หญิงที่ใจบุญและชะนีใจบุญนี่เองนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้จะไปไหนต่อไหมฮะ
ก็ จะนำเพื่อนๆนะคะทางบ้านนะคะเที่ยว ที่พระธาตุนี่แหละค่ะ
อ๋อนั่นเอง เป็นคำพูดที่ตลกมากเลยนะเป็นผู้หญิงที่ตลกมากเลยนะที่เราเห็นเขาแค่แสดงออกเฉยๆนะเป็นการแสดงนะที่จริงเขาพูดไทยชัดเจนมากเลย
เออ เราจะไปเลยไหมคะ เราจะไปตอนนี้เลยไหมคะ
ไปได้ยินว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สองเนี่ยก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานของคนอีสานนั่นเองนะฮะเป็น
ใช่แล้วค่ะ
ทั้งตูบทั้งเรือนของคนภูไทยนั่นเองนะฮะที่เขาได้ออกของมมสหรือมหาวิทยาลัยภาคมหาวิทยาลัย มหาสารคามได้มาตั้งพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะไปกันเลยนะไปกันเลยนะ
ตามมาเลยนะคะ
มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป